สวัสดีค่ะก็มาพบกับช่องรัชนีงานผ้าอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำกระทงจากใบวาสนาอีกแล้วนะคะ ก็จะประดับตกแต่งด้วยดอกรักสีขาวนะคะ ง่ายๆค่ะง่ายมากเลยค่ะสำหรับกระทงใบนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องรัชนีด้วยนะคะ ไปรับชมขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีแม็กตะปูเข็มลูกแม็กธูปเทียนดอกรัก แล้วก็ต้นกล้วยหั่นเป็นแว่น แล้วก็ ปิดด้วย ใบตองแล้วก็ใบวาสนา มีสองขนาด อันนี้คือ ขนาดที่แบบว่าเราฉีกออกมาจากใบนี้เนาะเนี่ยฉีกครึ่งหนึ่งจากใบนี้ ความยาวอันนี้15เซนติเมตรส่วนอันนี้ก็ยาว15เซนติเมตรความกว้างก็ขนาดเท่าใบเขาเลยค่ะ อ่ะเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากใบนี้ก่อนนะคะ ใบใหญ่ก่อน พับครึ่งนะคะ ให้ก้าน ให้แกนกลางเขาตรงกันเนาะ จะได้ออกมา สวยนิดนึงแม็กติดไว้ก่อนค่ะเพราะว่ามันจะเลื่อน นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งชั้นนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มชั้นที่สองกันเลยค่ะ ปึ๊บเหมือนเดิมค่ะก็วาง ตรงที่มันห่างๆนั่นแหละสับวางกัน เสร็จแล้ว2ชั้นนะคะ อันนี้ใบเล็กเนาะนี่ทำแบบนี้ค่ะ ก็พับลงมาให้มันได้กึ่งกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเข้าให้มันเป็นกลวยค่ะเป็นกลวยแบบนี้ แม็กไว้ก่อน นี่นะ พอได้ครบตามจำนวนแล้วนะคะ เราก็นำกลีบมาติดเลยค่ะ แล้วเราก็นำดอกรักนะคะ ใช้ตะปูเข็ม เสียบลงไปกลางดอกรักแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ลงไประหว่าง กลางดอก